อ่ะเป็นพ่อค้าสักวันครับพี่น้อง จัดวางเสร็จแล้วครับผมโอ้เรามีทั้งผึ้งหลวงผึ้งมิ้มครับวันนี้ครับให้เลือกหรือซื้อหานะครับโอ้บริการย่างให้พร้อมนะครับผมครับเพราะว่าเรามีเตาย่างปลาหมึกอยู่ใกล้ๆนะครับ
แต่ลูกค้าโทรมาบอกเอากรอบ
นี่ครับ
โอ้ย
สวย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  วันนี้พานผลจะออกตลาดครับผึ้งมิ้มก็ผึ้งหลวงที่แช่ฟรีซเอาไว้สะสมมาหลายวันแล้วครับวันนี้จะเอาไปออกไปขายตลาดใหญ่ แถวบ้านผมเขาจะมีตลาดใหญ่ทุกๆวันที่ลงท้ายด้วยเก้านะครับก็คือวันที่เก้าวันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเก้าครับหัวหน้ามังกรนี่ โอ้โหรังนี้คือจะสองสามโลอยู่นะครับรังนี้ โอ้โหรังนี้ก็สวย มิ้มสวยๆทั้งนั้นเลยครับน้องหวานเต็มเปี้ย อืม นี่รังผึ้งหลวง สองกระด้งครับ อ่ะไปตลาดนัดกันครับกับพานไก่จากช่องไก่คนหากินพานแอดไปรออยู่นั่นเหรอครับ พานแอดขายของอยู่ที่ตลาดนัดเป็นประจำอยู่แล้วขายปลาหมึกย่างนะครับเขาเรียกว่าตลาดเก้าน้องหัวแรดเนาะ มีเฉพาะวันที่ลงท้ายด้วยเก้าครับ วันนี้วันที่สิบเก้าเมษา หลังสงกรานต์นิดๆครับพี่น้อง มา หาผึ้งมาขายกันผึ้งป่านะครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยววางของสักครู่นะครับพี่น้องครับได้หลอกขางพานแอดพอดีเลยครับผมไก่กันพอดีเลยให้พานแอดช่วยขายครับ พานแอดขายปลาหมึกย่างนะครับวันนี้ กำลังจัดร้านครับผมครับ ว่าจะไปตองวางเนาะจะได้สวยๆนะครับ อืมลองนี่พาน
โอ้เดี๋ยวลังเดียวนี่ก็เกินคุ้มแล้วนี่
<laughs>
ลังนี้อยู่ประมาณ ไปสามร้อย
สามอัพ
สามร้อย
<laughs> น้ำดีจริงๆรังเต็มเปี้ยด้วย จัดวางเสร็จแล้วครับผมโอ้เรามีทั้งผึ้งหลวงผึ้งมิ้มครับวันนี้ครับให้เลือกหรือซื้อหานะครับรังก็มีแบบทั้งแก่ทั้งอ่อนนะครับก็ราคาต่างกันไปนะครับผึ้งมิ้มก็ตามขนาดตามราคานะครับทางนี้กำหนดราคาแล้วครับ วันนี้เราก็จะขายที่ราคาเริ่มต้นก็ส่วนใหญ่เป็นร้อยเลยนะครับเพราะว่าน้ำดีมากครับผม ช่วงนี้น้ำดีน้ำหวานดีทุกรังครับ รังนี้แปดสิบนะครับรังนี้แปดสิบครับรังใหญ่แต่น้ำไม่สวยแต่รังนี้น้ำสวยเนาะ นะครับนี่
ห้าสิบบาทครับ
ลูกค้าเริ่มมาแล้วครับ เอาเนี่ยน้ำดีทุกรังนะครับเป็นมิ้มรังอ่อน จ้าอ่อนเขารังก็อ่อนอ่อน แป๊บเดียวกับพี่น้องช่วงชุลมุนครับก็ได้เงินมาหลายร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยังเหลือรังผึ้งอีกหลายรังพอสมควรครับนี่นะครับ อ่าแต่ผึ้งหลวงยังไม่ออกนะอ่ารีบๆนะครับผึ้งหลวงกำลังกินเลยกำลังอร่อยเลยเนี่ย เนาะ ส่วนผึ้งมิ้มขายขายได้ดีครับใช้ได้ดีครับผึ้งมิ้มนี่แป๊บเดียวออกแป๊บเดียวออกเลยนะครับ เอาละ รอลูกค้าครับ มาเป็นช่วงๆกับเวลามามาพร้อมกันปลึบ เด้อพี่น้องท่านใดที่เดินตลาดนัดอยู่แถวอำเภอหนองบุญมากครับพาเนตก็ขายปลาหมึกย่างนะครับ ก็เป็นคอหมึกย่างหนวดหมึกย่าง ซื้อสิบไม้แถมหนึ่งนะครับไข่หมึกย่างก็มีนะครับ ย่างให้กันสดๆหอมๆกลุ่นๆตรงนี้เลยนะครับเนี่ยพาเนตก็จะขายไปตามตลาดนัดในอำเภอหนองบุญมากบ้านเองนี่แหละครับนะครับถ้าใครไปเห็นอยู่ตลาดไหนก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับทีมงานผมครับ มาเด้อพี่น้องยังเหลือยังเหลือนะครับเดี๋ยวไม่แน่เราอาจจะหามาขายอย่างนี้เรื่อยๆครับกิโลละสองร้อยห้าสิบครับรังผึ้งหลวงอ่อนๆขาวๆโอ้โลนึงพอดีเลย
อันนี้โลนึงโลนึง ใช่ครับ
เออเนี่ยโลนึงเนี่ยสามารถทำเมนูได้หลายอย่างครับ แบ่งไปลาบก็ได้แบ่งไปย่างก็ได้หรือไปต้มเอาตัวอ่อนออกมาแล้วก็ทอดแล้วก็โรยรสดีอู้อย่างนี้นะครับบอกเลย ทำกินได้หลายอย่างกินสดก็ได้ครับแต่ที่จริงกินสดต้องมิ้มดีกว่านะอร่อยกว่านะครับผึ้งหลวงไข่มันจะเยอะไปหน่อย อ่ะเป็นพ่อค้าสักวันครับพี่น้องก็อยากนำเสนอในมุมว่าเออเราหารายได้เสริมนะครับเนาะ เราหาของป่ามาเราก็สามารถมาขายได้ครับที่ตลาดนัดชุมชนบ้านเรานั่นแหละ ก็ยังพอขายได้อยู่นะครับนี่ก็ขายได้เรื่อยๆครับผมเสียดายมันส่งออนไลน์ไม่ได้พี่น้องเอ้ยก็อยากให้พี่น้องทางไกลได้กินอยู่ดอกแต่เอ่อเนื่องจากทุกวันเนี่ยบริการขนส่งบ้านเราค่อนข้างช้าครับหมายถึงว่ามันไม่ได้ถึงแบบวันเดียวถึงเหมือนแต่ก่อนเนาะถ้าเป็นแบบวันเดียวถึงเนี่ยมันได้ครับมันไม่เน่าแต่ถ้าสองวันขึ้นไปเนี่ยเริ่มจะมีรสเปรี้ยวนะครับถ้ารังผึ้งนะ แต่น้ำหวานผึ้งเนี่ยยังส่งได้ปกตินะครับแต่รังผึ้งเนี่ย เกินสองวันนี่มีรสเปรี้ยวแล้วก็อากาศช่วงนี้ก็ร้อนมากด้วยนะครับก็เลยไม่ได้ส่งเลยครับผมก็ได้แต่ขายในชุมชนแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ก็ทักมาเยอะอยากกินนะครับอยากกินรังผึ้งแต่ผมก็อยากส่งให้นะแต่มันส่งไม่ได้กลัวจะไปบูดไปเน่านะครับ ก็เลยไม่ได้ส่งปฏิเสธไปนะครับ ลมเรานี่มันจะอยู่บนนอกนี่เนาะ ใช่ครับ
ไม่เสียไม่เสีย
โอ้
รอเลนนะครับลองเลนครับย่างเลยไหมย่างเลยไหม โอ้ลูกค้าย่างให้เลยเดี๋ยวกี้เดี๋ยวย่างให้ ขอบคุณครับเดี๋ยวไปมานะ เดี๋ยววันนี้จะย่างถึงให้ลูกค้าด้วยครับพอดีเรามีเตาย่างที่เป็นแบบเตาย่างปลาหมึกพอดีเลย
มันหมดแล้วนี่แบ่งไหมนี่
จ้าแบ่งจ้า
แบ่งได้ครับแบ่งได้
เอาแบ่งได้อยู่ป่ะชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่แบ่งได้ครับ ครับแบ่งครึ่งให้ลูกค้าครับผมน่าจะเป็นละครึ่งโลพอดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวชั่งดูนะครับ
ตามชื่อเพจเลยนะ
เป๊ะแท้มือไหม อ๋อ พ่อขายอีหลีว่ะ เป๊ะเลยไปขาดจักมิลเลยเนาะโอ้เอาครึ่งโลครับ โอ้บริการย่างให้พร้อมนะครับผมครับเพราะว่าเรามีเตาย่างปลาหมึกอยู่ใกล้ๆนะครับ อ่าซื้อผึ้งเลยใครประสงค์ให้ย่างให้เราย่างให้เลยครับยินดีย่างให้เลยนี่เป็นผึ้งหลวงรังผึ้งหลวงตัวอ่อนผึ้งหลวงย่างใบตองนะครับ หอมเลยเนี่ยโอ้เริ่มหอมแล้วอ่ะ
ใช่เดี๋ยวไม่ได้เอาเอง
พอดีเลยจะได้ไม่ต้องกลับไปก่อไฟ
จ้าย่างให้เลย
ถือว่ามึงเนี่ย
โรย โรยเกลือหน่อยๆครับอร่อยแน่นะครับ
เท่าไรนั่นกำลังยา
ขายเป็นโลจ้ะนี่
เห็นลูกค้าโทรมาบอกเอากรอบๆ
นี่ครับ
โอ้ย
สวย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 
ย่างน้ำผึ้งอะแถมปลาหมึกด้วย เจี๊ยบนี่เดี๋ยวเขาจะไปจีนนี่เดี๋ยวเราดู
เนี่ยครับทำทำเมนูแบบนี้กินได้เลยครับเนี่ย แต่ที่จริงทำได้หลายเมนูด้วยนะผมชอบทอดครับต้มเอาตัวอ่อนออกมาแล้วก็มาทอดโรยรสดีนะครับ แต่ย่างนี่ก็อร่อยเหมือนกันสำหรับรังอ่อนๆนะครับ อันนี้อย่างทั้งสองอย่างเลยครับทั้งปลาหมึกทั้งผึ้งครับวันนี้ ครับผึ้งของเรานะครับลูกค้าสั่งย่างนะครับ เป็นชิ้นเล็กครับชิ้นละห้าสิบบาทนะครับสองขีดง่ายๆนี่เลยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ปลาหมึกของพานแอดครับ น่าทานเหมือนกันนะครับเนี่ย ในคอหมึกเนาะแอดเนาะ
ครับนี่แหละครับผมที่มาของช่องผมมันยุดหาอยู่หากิน
ครับเพราะว่าหากินได้แต่วันหยุด <laughs> วันธรรมดาขายของครับเพราะว่าเอาครับพี่น้องโอ้ยหนุ่มขยันของเราครับฝากติดตามด้วยนะครับปาเนสครับในช่องวันหยุดหาอยู่หากินนะครับ ขยันทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียครับ <laughs> เมียหลายคน <laughs>
ใช่เนาะ
เดี๋ยวผมย่างให้นะเดี๋ยวกลับมารับนะครับ
คนดูเสียวเตะเนี่ยเสียวขาอย่างเงี้ยพูดพูด
ชิ้นนี้ออกแล้วครับ เดี๋ยวย่างให้ลูกค้านะครับ
เพิ่งมานี่
โอ้มาได้สักพักแล้วจ้ะตอนแรกเต็มโต๊ะนี่เลยเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวเขียน
มาเด้อย่างฟรีย่างฟรีว่างั้น
ย่างฟรีย่างฟรี เอาลังไหนจ้าทางนี้นะจ๊ะเนาะร้อยหนึ่งโอเคครับ น้ำหวานเต็มเต็ม ลังก็
ซื้อแล้วซื้อแล้วก็ย่างนี่
ขอบคุณนะ ได้อีกร้อยหนึ่งครับ พอสายตลาดก็วายกับพี่น้องเราก็เหลือผึ้งมิ้มยูเคนี่ครับส่วนลังนี่มีคนจองเลยครับเดี๋ยวผมจะเอาไปให้เขากับบ้านเหลือแต่สองลังที่ขายไม่ได้แต่ลังมันไม่สวยก็ที่ไม่ขายนะครับเดี๋ยวเอากลับบ้านไปเนาะสองลังนี่นะครับ เอ้านี่มาดูเงินพี่น้องเอ้ย โอ้มีแบงค์พันด้วย
เดี๋ยว
เอาเอานับนับ
เดี๋ยวผมนับไปดูครับหนึ่งพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอ้โหสองพันสองร้อยห้าสิบ โอเคครับเหลือในนี้อีกนะครับ ไม่ต้องนับก็ได้ครับเอาแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวไปแบ่งกันกับทีมงานครับ ยังเหลือนะจ๊ะเอาไหม <laughs> ขายถูกๆเลยจ้ะ ลูกค้าของเรายังมาอยู่เลยครับอันนี้
นั่นแหละครับ
แต่อันนี้มีคนจองจ้ะก็เหลือแค่นี้ครับเอา เอ่อผมเอาหกสิบบาทผมเอาหกสิบบาท หกสิบบาทพอ หกสิบบาทพอแล้วครับเดี๋ยวผมทอนให้
โอเคครับ
เอาห้าสิบก็ได้ครับผมทอนเลยโอเคครับขอบคุณครับเพราะว่าผมจะกลับแล้วไงครับ
อ่า ครับ
จ้าขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
<laughs> สองลังห้าสิบครับ
โอ้แบ่งพันให้บิวนี่
เอาได้มาอีกห้าสิบบาทนะครับก็เป็นสองพัน
สองพันสามครับ
สามร้อยโอเคครับอ่าสรุปรวมยอดนะครับ สองพันสามร้อย ส่วนลังนี้ไม่นับครับเพราะว่าจะเอาไปให้ญาติครับผม
แดงแดงแดง
นะ อ่าเดี๋ยวทีมงานเราก็จะไปแบ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องครับก็ช่วยกันหาหลายคนนะมีพันกบด้วยนะ มีพันกบพันแอดแล้วก็พันไก่ครับผมส่วนผมนี่ก็จะเอาค่าน้ำมูกน้ำมันนิดๆหน่อยๆที่เหลือให้น้องๆนะครับพี่น้องครับ
หลอดไม่พัน
ยังไงฝากกดติดตามช่องทีมงานผมด้วยนะครับน้องๆผมนะก็พันแอดครับในช่องวันหยุดหาอยู่กินครับพันไก่ครับ ไก่คนหากินครับแล้วก็มีพันกบด้วยวันนี้ไม่ได้มาครับพันกบพาลุยนะครับที่ไปหาผึ้งมิ้มในกันที่ได้มาขายในวันนี้ครับเป็นไงครับพี่น้องครับกับการออกตลาดใหญ่ครั้งแรกครับผมก็ขายดีเนาะเดี๋ยวถ้างานเดี๋ยวทีมงานเราจะหมั่นหามาขายเรื่อยๆนะครับเป็นไงก็ฝากกดติดตามไว้ครับได้ดูบรรยากาศอย่างนี้อีกแน่นอนครับผมครับทีมงานของผมทุกช่องเลยนะครับฝากด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลอดไม่พัน
โอ้
หลอดไหมครับ
ตัวแล้ว